สวัสดียามเย็นๆทุกคนครับผม ก็มาติดตามงานต่อเติม ข้างๆร้านค้าขายของนะครับขนาดกว้างครับจากเสานู้นถึงเสานี้5 เมตร แล้วก็จากด้านหน้าถึงด้านหลัง นะครับอยู่ที่ 1 2 10โอ้19 เมตรเกือบ20 เมตรเลยครับถ้าเกิดว่ารวมชายคาบริเวณนี้ครับ ในงบประมาณอยู่ที่ 170,000 บาทครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ โอเคเลยนะครับคือไม่ได้แพงเลยนะครับ ตามที่เห็นครับ เป็นลักษณะของโกดังเก็บของครับ เทปูนนะครับบริเวณนี้หนาอยู่นะครับประมาณ10 เซนเลยนะครับเนี่ยเพื่อที่จะเป็นรองรับในเรื่องของรถส่งของอะไรจะมาประมาณนี้นะครับพี่เขยเป็นพี่เขยท่านได้ อยากจะต่อเติมนะครับก็เลยแนะนำในเรื่องของช่างทีมงานของสุพรรณคอนสตรัคชั่นตามที่เห็นครับ ก็ออกมากำแพงฝั่งด้านนี้แล้วก็จะมี นี่ครับเป็นเมนทัลชีตครับตีออกไปเพื่อที่จะให้มันมีการระบายอากาศครับ นี่ครับ จากบริเวณด้านหน้านะครับที่เป็นห้องเก็บของจากด้านนี้ถึงด้านหลังอยู่ที่ประมาณ14 เมตรครับ14 เมตรเห็นไหมครับข้างบนเป็นโครงเหล็กกันวาไนท์หลังคาเมนทัลชีตครับ ยังไม่ได้ทาสีนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 95% แล้วก็จะเหลือในเรื่องของหลอดไฟด้วยนะครับหลอดไฟก็คงจะมีแค่ประมาณสัก 2-3 หลอดประมาณนั้นแหละก็จะมีพวกสวิตช์แค่นี้ไม่ได้มากอะไรครับ แล้วก็จะมีการเทเอวออกมาด้านนอกครับอันนี้คือเทพื้นออกมาบริเวณด้านนอกนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนทัลชีตครับ หนาเลยนะครับ ยิงด้านข้างนะครับ โกดังเก็บของห้องเก็บของนี่เหมาะเลยนะครับเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกที่เรียกว่าเป็นระบายอากาศครับตามที่เห็น ข้างบนไม่ได้ตีฝ้านะครับปล่อยลอยไว้แบบนี้ครับ 170,000 บาทครับกับงานที่ต้องบอกว่าโอ้โหมันใหญ่นะครับ ไม่แน่ใจว่าช่างทีมอื่นนี้จะตีได้ในราคาขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่าสำหรับทีมของสุพรรณแล้วค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับเท่าที่ผมได้พามาดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นแบบนี้ แบบนี้เหมือนกันครับอากาศระบายเข้าออกได้ครับ แบบนี้เลย เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ประตูครับเป็นประตูพลาสติก หนานาโน PVC นะครับก็คือมันจะไม่ใช่เป็นพลาสติกธรรมดาแต่ว่ามันจะแข็งด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ พามาดูครับก่อนที่จะเสร็จงานครับก็พาทุกคนได้มาติดตามดูความคืบหน้านะครับเป็นประมาณนี้ครับ เกือบเสร็จสิ้นแล้วนะครับใหญ่เลยนะครับโอ้โหประมาณนี้ครับผมสุพรรณคอนสตรัคชั่นครับรับเหมาก่อสร้างแม้กระทั่งการต่อเติมหรือจะรีโนเวทบ้านใช่หมดเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับเสร็จสิ้นแล้วโอ้ยังไม่เสร็จสิ้นครับเหลืออีกนิดหน่อย 90% แล้วครับ